แลวเราก็น,นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปไหว้พระขอพรนะคะหลวงพ่อหายพระปางเปิดโลกค่ะซึ่งท่านนะคะมีอายุเก่าแก่ถึงกว่า200ปีนะคะและทําไมนะคะท่านถึงชื่อว่าหลวงพ่อหายวันนี้ค่ะทางรายการเด็กพิ่เพื่โชว์ของเรานะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะไปทราบประวัติของหลวงพ่อหายกันนะคะที่วัดน่วมการนนจังหวัดสมุทรสาครค่ะพระอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ย บอกเลยว่าต้องมาวัด,ดร่วมกระโดนมานมัสการหลวงพ่อหายกับพระอาจารย์มีสองคนผเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังนะอยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากำลังจะสร้างบ้านเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่งแฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์คือแฟนเขาอ่ะป่วยเข้าห้อง i อซเตรียมจะผ่าตัด หมอบอกว่าเป็นริมเลือดอุดตันก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอน,นิสงค์ทางหนึ่งก็บอกกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออนิสงค์บุญอันนั้นนจะได้เกิดขึ้นกับเราแฟนก็ไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่ครับก็บอกว่าอาจารงเขาบอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขา ยักหน้าโอเคคุยพระอาจารย์ผมคนรู้กันแล้วเสร็จเรียบร้อย <c oughs> เขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้วครับผมบอกก็อนโมทนาให้บุญกุศลนั้นน่ะช่วยนำให้ปลอดจาาั้นอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอะ่ะครับผมปรากฏว่าพอเข้าไปถึงห้องไอซียูก็ปรากฏว่ามันหายยังกบเปลิดทิ้งเลยหุยไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรอาจารย์มันเหมือนกับมันหลุดรูปไปเลยเหรอฮะหุยอาจารย์ผมคนรู้จริงจด้วยคืออยู่ดีก็คือ ให้ให้เขาถวายรักให้กับวัดและอยู่ดีคือกําลังเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็หายแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสุพรรณแล้วก็มาถวายอีกทีงเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่โยมเนี่ยหายจากป่วยไขย้ขอตั้ง ชื่อพระองค์นี้ให้เป็นนิมิตหมายอตอนแรก<อ>คือย,ยังไม่มียังไม่มีชื่อก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเวขาณิเทศมาวัดครับผก็เลยถามอาจารย์ทำไมชื่อหลวงพ่อหายก็เลยเล่า <c oughs> ให้เขาฟัง <c oughs> นั่นแหละอาจารย์รักก็ลงยูทูบตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามา ชนะอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม่มีทางเลือกอหรือไม่มีที่พึ่งไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมุิเรานำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชำระงร่างกายเนี่ยจะปลอดภยัยจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจรรารณญาณในการชมด้วยแล้วกันนะครับผมขออนุญาตอธิษฐานก่อนครับ แม่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับแกเป็นโรคอามาัมพา์อยู่แล้วแกดูในรายการทีวีแล้วก็โทรมาหาผมว่าลูกแม่ดูรายการนี้ผมก็เลยลองมาดูอะไรที่ช่วยแกได้เราก็เต็มที่ครับยิ่งเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาด้วยในความศรัทธาครับถือว่ามาทําบุญอยากให้ลองมาดูครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับมาแล้วอย่างน้อยก็เป็นที่พึ่งทางจิตใจครับก็อยากให้ท่านผู้ชมก็ลองมากราบไหวบูชาผมก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่าเข้ามาลึกขนาดนี้จะมีสถานที่ดีๆอย่างนี้ในประเทศไทยด้วยครับ นอกจากคุณผู้ชม s <S จะได้มากราบขอพรหลวงพ่อหายและพระพุทธชัยมงคลพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครกันแล้วนะคะคุณผู้ชมยังได้มีโอกาสร่วมบุรณนะพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครและได้มาร่วมกันสร้างวิหารคลุมพระนอนองค์ใหญ่ณนะวัดนุ่มการนนจังหวัดสมุทรสาครค่ะวัดนุ่มการนนจังหวัดสมุทรสาครขอเชิญร่วมงานประจําปีปิดทองหลวงพ่อโตพระพุทธชัยมงคลพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครหลวงพ่อหาย ท้าวเวสวนรโนหลวงพ่อตวนอดีตเจ้าวาดระหว่างวันที่1ถึงวันที่3มีนาคม2,567มีว่าหอละศพให้ชมฟรีตลอดงานค่ะ